ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานดูบ้างนะครับ หลังจากที่ต่ออุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้มาดูเรื่องของการต่อสายไฟนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กกับผนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง ยู พี เอส จะทำการ สำรองไฟไว้ เราต้องเปิด ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้ อันนี้แปลว่าปรากฏว่า ไฟได้เข้าแล้วนะครับ ตัวนี้แสดงถึงพลังงานแบตเตอรี่ที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับการเปิดใช้งานนะครับ เราเปิดที่ทีวีตรงนี้นะครับ กดแช่สักครู่ อันนี้คือทีวีเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่มีสัญญาณนะครับ เราก็เปิดขึ้นใดขึ้นหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากที่ต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้ว กดถึงข้างนี้นะครับ กดแช่สักครู่หนึ่ง ครับ ครับ เมื่อเราเปิดทีวีขึ้นมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าจะมีรูปชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นมาเนี่ย นั่นแสดงว่าเรายังไม่ได้ถอดสายตัวอะแดปเตอร์สีขาวนั้นออกนะครับ ต้องถอดออกก่อนถึงจะสัญญาณภาพ ปรากฏนะครับ ขณะที่เราถอดเนี่ยเราถอดด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าดึงตรงๆนี้นะครับ เราจับก่อนแล้วก็จะเปิดนะครับ หลังจากนั้นมาสัญญาณภาพก็จะปรากฏขึ้นบนจอสกรีนนะครับ ในการใช้งานเนี่ยเราสังเกตนะครับว่าหน้าจอตรงนี้จะไม่มีปรากฏขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะปรากฏให้ปรากฏบนสกรีนครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะไม่ให้ปรากฏบนจอสกรีนนะครับ เราสามารถถอด เอช ดี เอ็ม ไอ นี้ออกได้นะครับ จอก็จะปรากฏที่ ตัวเครื่องของมันเองอยู่แล้วนะครับ ในการใช้งานเนี่ยครับ ตัวที่เห็นแสงแสงสว่างเป็นก้านเดียวกันเนี่ย อันนี้คือเป็นรุ่นที่ใช้สำหรับ disposable นะครับ ซึ่งเราต้องมีตัวอุปกรณ์ สวมนี้นะครับ สวมไปก่อนที่ใช้คนไข้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้ภาพปรากฏขึ้นจอทีวีอีกครั้งนะครับ ง่ายมากครับ เราก็ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อเข้าไปตรงด้านพอร์ตนี้นะครับ สังเกตว่าพอร์ตนี้กับพอร์ตนี้แตกต่างกันนะครับ สักครู่นะครับ เมื่อเราเสียบสายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภาพก็จะปรากฏบนทีวีอย่างนี้นะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ขณะเดียวกันที่เราปิดกับทีวีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ ทีวีทั้งปิดไป แต่ว่า ตัวอุปกรณ์ laryngoscope ตัวนี้ก็ยังคงเปิดใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็จะถูกใช้ไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดมาอีกครั้งหนึ่งก็แน่นอนว่าแบตเตอรี่ต้องเอาไปชาร์จก่อนถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับ พอปิดตัวอุปกรณ์นี้ก่อนนะครับ อุปกรณ์นี้เราปิดด้วยใช้ปุ่มนี้นะครับ อ่านี่ก็จะปิดแล้วนะครับ อ่าส่วนนี้ไฟจะดับนะครับ อันนี้ยังคงติดอยู่นะครับ เราก็ปิดอีกเช่นกันนะครับ ปิดที่ตรงนี้ กดแช่ไว้นะครับ อ่าไฟดับแล้วนี่คือดับนะครับ ส่วนสัญญาณทีวียังติดอยู่นะครับ เป็น no signal นะครับ อีกสักพักก็จะดับไป ส่วน ยู พี เอส ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะครับ ก็คือเสียบชาร์จเสียบชาร์จไว้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ หรือต้องการที่จะปิดเครื่อง เก็บเครื่องใช้ถาวรนะครับ เราสามารถปิด ยู พี เอส ได้โดยการกดปุ่มสีเทานี้อีกครั้งนะครับ กดแช่ นะครับ ตัวนี้ก็เข้าสู่สภาวะศูนย์นะครับ